สวัสดีอีกครั้งครับ กลับมาพบกับผมอีกทีกับช่องพ่อเอวาพาไปดู วันนี้จะพามาดูว่าเราทำยังไงให้ได้ลูกพริกที่เป็นลูกใหญ่สมบูรณ์นะครับ เขาทำกันยังไงนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ คนที่จะติดตามก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้กับช่องพ่อเอวาพาไปดูด้วยครับ เดี๋ยวจะพามาดูกันว่าเขาทำยังไงถึงจะได้ลูกพริกลูกใหญ่ๆนะครับ มาดูขั้นตอนการเด็ดว่าเราจะเด็ดกันยังไง เอาไว้ยังไง
ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนครับพี่น้องครับ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนเขาก็เลยเอาไว้สองใบแหนงนะครับ ใบแหนงนะสองใบแล้วก็ใบต้นหนึ่งใบก็เป็นสามใบเนี่ยวิธีการพันก็เหมือนเดิมครับ อย่างที่เคยพันกันมาแล้วน่ะ แต่ว่าเราจะเอาไว้แค่หน่วยเดียว หน่วยต้นหน่วยเดียวครับ แต่ว่าเหลือแหนงไว้แค่สองใบ
เราจะเลือกเอาไว้ลูกที่ใหญ่ที่สุด
ที่ใหญ่
ลูกที่สมบูรณ์ที่สุด
นี่ครับจะเด็ด step นี้แหละไป
อันนี้เป็น step ที่สองปกติจะเอาแหนงออก อันนี้เอาแหนงไว้ แต่เอาใบไว้ด้วย
เพราะว่ามันอยู่ช่วงหน้าร้อนครับ ตอนนี้หน้าร้อน ถึงหน้าร้อนละเดือนเมษาสิ้นเดือนเมษาแล้ว นี่ก็เข้าเดือนอะไรพฤษภาเนาะ
ครับ
นี่เขาเด็ดตอนแรกเขาจะเอาไว้แบบนี้นี่ตอนแรกเขาจะไว้ใบเดียวอย่างนี้ครับนี่คือก็จะเด็ดอย่างนี้เลยเด็ดอย่างนี้เลยตอนแรกพอมา step ที่สองก็จะเด็ดแบบนี้นี่เหลือสองใบเนี่ยอันนี้จะเป็นใบต้นครับนี่เป็นใบต้น อันนี้จะเป็นใบแหนงครับนี่แหนงใบที่หนึ่งกับใบที่สอง
ครับ
ไว้นี้ครับ แต่ถ้าว่าไอ้หน่วยต้นไม่มี มีหน่วยแหนงก็จะเอาหน่วยแหนงไว้ครับ
เราทำอย่างนี้ก็คือลูกมันจะโต
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ลูกจะโตสวยและคัดคุณภาพ
ครับ เราจะไม่เน้นปริมาณ
ครับนี่ก็จะเน้นคุณภาพมากๆครับเนี่ยพันเหมือนเดิมครับพันเหมือนที่เราพันมากันมา
ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรก
แต่มารอบนี้เราจะเอาใบแหนงไว้สองใบ
ครับอย่างมันมีหน่วยอยู่สองลูก
อันนี้มันจะมีลูกนี่
นี่
มันมีลูกอย่างเงี้ย
เราก็เอาออกลูกหนึ่งครับนี่เหลือแค่ลูกเดียว
เอา ลูกนึง
ครับ แล้วก็เด็ดเหลือสองใบนี่ครับนี่
เพราะว่าลูกตรง อันนี้ลูกต้นอย่างเงี้ย
ลูกต้น
มันจะสมบูรณ์กว่าลูกที่อยู่
ใช่ หน่วยจะใหญ่
ลูกแหนง
ครับ
เนี่ยอันนี้มันมีลูก
ครับนี่อย่างนี้ครับนี่อย่างนี้อย่างนี้นะเนี่ยอย่างนี้นะครับ เพื่อนเพื่อนเนี่ยดู
อันนี้บอกเทคนิคอีกอย่าง
อันนี้ลูกนี้มันไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ลูกแหนงสมบูรณ์ก็เอาลูกนี้
เราจะคัดเอา
ครับ
เราจะเอาลูกแหนงไว้
นี่อย่างนี้ครับนี่ลูกนี้มันก็จะใหญ่แล้วลูกแหนงนี่เอาออกเพราะมันไม่สมบูรณ์ครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้อย่างนี้ใหญ่กว่าอันนี้เราก็เด็ดออก
เอานี่ออก
เพื่อนๆก็เข้าใจนะครับเนาะพากันไปทำด้วยครับเพื่อคนไหนมีเฮามีกินเฮาแบบนี้ก็
ครับ ครับ
หรือว่าปลูกนอกกินเฮาก็ได้ครับถ้าว่าอยากทำก็
ครับ ก็นำไปทำ
ลองไปทำดู
เพราะวิธีนี้มันได้ผลดีลูกมันจะทำให้ลูกใหญ่สวยนะครับเพราะว่าเรา คัดเอาลูกที่มันสมบูรณ์ที่สุดไว้
นี่อย่างนี้อีกทีหนึ่งครับนี่อันนี้ไม่มีหน่วยครับแต่นี่มีหน่วยแล้วก็เอาไว้อย่างนี้ครับนี่เหมือนเดิม นี่แบบนี้ครับเรียบร้อยครับอย่างนี้ก็เสร็จแล้ว
โอเคอันนี้คือ ขั้นตอนง่ายๆเนาะพี่เมา
ครับ ครับ นี่หน้าร้อนครับเขาจะไว้ใบเยอะ เอาใบเพื่อที่จะให้มันคุ้มหน่วยครับ
คุมลูกไว้
คุ้มลูกไว้ไม่มันจะไม่ด่าง ลูกจะไม่ด่าง
ลูกจะไม่ไหม้เพราะว่าในเฮามันจะมีอุณหภูมิสูงกว่าข้างนอกอยู่
แล้วก็จะสวย ใช่ ใช่ ก็ทำอย่างนี้นะครับนี่ อันนี้จะเป็นพริกใหญ่ถ้าพริกน้อยมันก็จะเป็นอีก step หนึ่งครับ
ครับเดี๋ยวค่อยไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าพริกลูกเล็กเขาทำกันยังไง รูปแบบยังไง
แต่พริกใหญ่ก็ทำกันอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆดูเอา
มาดูนะครับนี่ก็คือเราจะเอาไว้ อันนี้คือลูกต้นนะครับ เราไว้คัดไว้แค่ลูกต้นลูกต้น ตรงที่เป็นแหนง อันนี้ยังเป็น step อีก step หนึ่ง คือเราจะเอาแหนงออก เอาแหนงออกในอันนี้คือแหนงปกติมันจะมีลูกอยู่เหมือนอันนี้ อันนี้จะมีลูก เนี่ยจะมีลูกอยู่แต่เรา จะดึงออกเอาตรงนี้ออกเอาเราจะเก็บไว้แค่ลูกต้น เพราะว่าเราเอาลูกต้นไว้ลูกมันจะใหญ่ เหมือนอย่างนี้ ใหญ่ นี่ลูกใหญ่ แล้วก็สุกเต็มที่อันนี้พร้อมที่จะ ทำการเก็บได้แล้ว นี่ครับเหตุผลที่ เราจะให้ลูกพริกใหญ่ก็ทำตามนี้แหละครับ เราไม่ต้อง เน้นปริมาณนะครับเรา เน้นที่คุณภาพนะครับ ก็จะไว้เหมือนอันนี้ ก็จะเก็บไว้แค่ลูกแหนงไอ้ลูกต้นเก็บไว้แค่ลูกต้น ในส่วนของลูกแหนงแล้วก็จะทำการเด็ดออก ขนาดพริกแต่ลูกขนาดเนี้ยไซส์กำลังสวยกำลังดีนะครับเนี่ย ลูกใหญ่ นะครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็คือ เราจะเอาไว้แค่ลูกต้น นะครับ ลูกแหนงเราจะเด็ดออกแล้วก็เอาใบไว้2ใบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องพ่อเอวาพาไปดูนะครับ แล้วคลิปต่อไปว่าจะพาไปดูอะไรก็รอติดตามแล้วกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ